โอเคค่ะต่อนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ไลฟ์อยู่นะคะ แล้วแบตหมดนะคะ คือจริงๆแล้วมันยังไม่จบเนาะที่จะพูดเนี่ยมันยังไม่จบก็เลยต้องมามามาแบ่งปันต่อให้จบนะคะ ที่ที่พูดไปค้างไว้นะคะ เมื่อกี้นี้ที่บอกว่า ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ได้รับการแบ่งปันโอกาสดีๆตรงนี้จากคนมหาลาภนะคะ คุณบอกเขามาได้เลยว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะคะ คุณต้องการที่จะมีรายได้เท่าไหร่ที่มหาลาภนะคะ คุณอยากได้เงินเท่าไหร่ คุณบอกผู้แนะนำคุณได้เลยค่ะ เมื่อคุณบอกกับผู้แนะนำคุณไปนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับก็คือว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากเขา เพื่อที่จะให้คุณเนี่ยบรรลุเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าวันนี้สมมุติว่าคุณเนี่ยอยากจะได้เงินเท่าไหร่ แล้วมีคนจะมาช่วยให้คุณเนี่ยหาเงินได้ตามเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ โดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินจ้างเขาสักบาทนะคะ ลองคิดดูนะคะว่าถ้าวันนี้คุณเปิดร้านอะไรสักร้านหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นร้าน ขายของหรือว่าขายผลิตภัณฑ์อะไรก็ได้นะคะ เป็นร้านร้านขายยาก็ได้นะคะ ร้านขายยา ร้านขายก๋วยเตี๋ยว หรือว่าร้านขายส้มตำก็ได้ ที่คุณเปิดร้านของคุณขึ้นมา แล้วคุณตั้งเป้ายอดขายของคุณไว้ว่า คุณอยากจะได้เงินจากการทำกิจการนี้ภายในปีนี้ปี สองห้าหกสี่ เนี่ย คุณอยากจะมียอดขายสัก หนึ่งล้านบาทอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือคุณจะต้องหาคนมาช่วยในร้านคุณถูกไหม แต่ว่าคนที่จะมาช่วยในร้านคุณอ่ะ คุณจะต้องจ้างเขานะ ไม่งั้นเขาไม่มานะคะ ไม่งั้นเขาไม่มาช่วยคุณนะ เขาไม่มาช่วยคุณฟรีๆนะ เพราะว่าคนที่เขา เข้ามาเนี่ย มาทำงานเนี่ยนะคะ เขาก็ต้องได้รับค่าจ้างถูกไหม เขาถึงจะมาทำงานทุกอย่างที่เขาจะจะจะช่วยจะทำเนี่ย เขาก็ต้องมีค่าตอบแทนเขาถึงทำนะคะ แต่ที่มหาลาภวันนี้นะคะ ที่มหาลาภวันนี้ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่โดนหมวยชวนนะคะ โดนหมวยชวนว่ามาทำมหาลาภด้วยกันนะคะ มาเป็นคนบุญ มาเป็นคนมหาลาภด้วยกัน ตามหมวยมานะคะ หมวยเรียกอย่างนี้ แล้วเมื่อคุณตามมาแล้วคุณเห็นแล้ว แล้วคุณเกิดความอยากได้ ว่าคุณอยากจะได้เงิน สมมุติเห็นแล้วว่าปีนี้ปีหกสี่เนี่ย อยากจะได้เงินสักล้านหนึ่งจังเลย ถ้าคุณบอกเป้าหมายของคุณมาอย่างชัดเจนนะคะ กับผู้แนะนำอย่างหมวยนะคะ หรือว่าคนมหาลาภทั่วไปเนี่ยนะคะ คนมหาลาภจะเข้าไปช่วยคุณให้คุณสำเร็จเป้าหมายตามที่คุณต้องการนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานของมหาลาภเนี่ยงานอะไรนะคะ ทีมงานหรือว่าผู้ที่ชวนเนี่ยจะ เข้าไปช่วยคุณโดยที่คุณไม่ต้องเสียเงินจ้างเขาแม้แต่บาทเดียวนะคะ คุณไม่ต้องเสียเงินจ้างเขาแม้แต่บาทเดียว ไม่เหมือนกับร้านค้าอื่นๆนะ ไม่เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านส้มตำ ร้านข้าวมันไก่ ร้านขายยา ร้านขายสุขภัณฑ์ ร้านขายอะไรก็ตามนะคะ ที่อยากจะได้คนช่วยเนี่ยจะต้องไปจ้างเขามา แต่ที่ช็อปของมหาลาภนะคะ ไม่ต้องไปจ้างเขา เขาก็มาช่วยคุณค่ะ ด้วยความเต็มใจนะคะ ด้วยความเต็มใจ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าคุณตั้งเป้าหมายว่าคุณจะเอาล้านหนึ่งนะคะ ถ้านี่ไปช่วยให้คุณได้ล้านหนึ่งนี่ได้สองล้านค่ะ ที่นี่นะคะทำด้วยกันได้ด้วยกันรวยด้วยกันค่ะ ไม่ต้องจ้างนะคะ ไม่ต้องจ้าง ไม่ต้องจ้างผู้แนะนำไม่ต้องจ้าง upline ไม่ต้องจ้างผู้แนะนำไม่ต้องจ้างหมวยนะคะ ถ้าคุณมีเป้าหมายชัดเจนว่าคุณอยากจะได้เงินเท่าไหร่ในปี สองห้าหกสี่ คุณบอกหมวยมาได้เลยค่ะ หมวยยินดีลงไปช่วยคุณฟรีๆนะคะ โดยที่ไม่ต้องเสียค่าจ้าง ไม่เหมือนร้านค้าอื่นๆนะคะ ถ้าคุณจะไปเปิดเซเว่นสักเซเว่นหนึ่งอย่างเงี้ยนะ แล้วคุณอยากมียอดขายเยอะๆ คุณก็ต้องจ้างพนักงานจ้างนั่นจ้างนี่จ้างเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ถ้าคุณเปิดช็อปของมหาลาภนะคะ คุณจะได้แม่ทีมลงไปช่วยคุณฟรีๆค่ะ ฟรีๆเลยนะคะ ไม่ต้องเสียอะไรสักบาทให้แม่ทีมนะคะ แม่ทีมช่วยให้คุณได้ล้านหนึ่ง แม่ทีมก็ได้ล้านหนึ่งเหมือนกันนะคะ โดยคนที่จ่ายให้แม่ทีมเนี่ยก็คือบริษัท พี เอส ที มหาลาภของเรานะคะ คนที่ เราเนี่ยนะคะ แม่ทีมเนี่ยไม่ได้ได้อะไรจากผู้มุ่งหวังเลยนะคะ เพียงแต่ได้ส่งต่อโอกาสดีๆ ตรงนี้ไปให้นะคะ โอกาสดีๆในเรื่องการดูแลสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรงขึ้น ทั้งคนที่ป่วยและคนที่ไม่ป่วย คนที่ป่วยก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น คนที่ไม่ป่วยก็จะมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ดูสดใสนะคะ สวยหล่อออกมาจากภายในนั่นเองนะคะ ได้สองเด้งก็คือได้สุขภาพ แล้วก็ได้การทำอาชีพบุญนะคะ แล้วก็ได้เงินนะคะ ได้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 สุขภาพก่อน ได้สุขภาพที่ดีก่อนนะคะ แล้วก็ได้เงินนะคะ แล้วก็ได้บุญนะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณจะตั้ง mindset ของคุณให้ถูกต้องคือ คุณจะต้องตั้ง mindset ว่าคุณจะทำบุญโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนก่อนนะคะ โดยการเอานำนำเอาสิ่งดีๆตรงนี้นะคะ นำเอาโอกาสดีๆตรงนี้ ทั้งโอกาสดีๆในเรื่องการดูแลสุขภาพ ไปสู่เพื่อนมนุษย์ โอกาสดีๆในการสร้างเงินสร้างรายได้ตรงนี้ไปสู่เพื่อนมนุษย์ ซึ่งร้านค้าที่นี่ค่ะ ร้านค้าหรือว่าช็อปหรือว่าศูนย์กระจายสินค้าอะไรก็ตามของพลังศรัทธามหาลาภนะคะ ไม่ต้องจ้างคนไปช่วยค่ะ คนที่ไปช่วยคือคนที่ไปชวนนะคะ คนที่ไปส่งต่อโอกาสดี ไปให้คุณเนี่ยนะคะ เขาจะไปช่วยคุณเอง โดยที่คุณไม่ต้องจ้างเขาสักบาทนะคะ ลองคิดดูนะคะว่ามันเป็นอะไรที่มันสวยงาม แล้วมันก็ง่ายขนาดไหนนะคะ เพราะว่าที่นี่คือระบบเขาวางเอาไว้แล้วนะคะ วางเอาไว้แล้วว่า เราจะต้องเริ่มต้นให้ถูกต้องนะคะ เริ่มต้นให้ถูกต้องโดยการปรับ mindset หรือทัศนคติของเราต่ออาชีพนี้ให้ถูกต้อง คือเราจะต้องเป็นผู้ที่เป็นผู้ให้ เป็นคนบุญก่อน เป็นคนมหาลาภที่ดีจะต้องเป็นคนบุญก่อน ปรับจิตปรับใจให้เจ้าของให้เป็นผู้ให้นะคะ เป็นผู้ให้อย่างไม่หวังผลตอบแทนนะคะ ให้เขาไปเลย ให้โดยที่เราไม่ต้องไปคิดว่าอุ๊ยฉันชวนคนนี้แล้วฉันจะได้อะไรนะคะ ไม่ต้องไปคิดหรอกค่ะว่าจะได้อะไรนะคะ ชวนเขาแบ่งปันเขาอย่างถูกต้องอย่างจริงใจ อย่างกระจ่างชัด กระจ่างใสที่สุดนะคะ แล้วสิ่งที่มันจะได้กลับมานะคะ มันช่างมากมายมหาศาลเกินที่เราจะมา คาดการได้ซะเหลือเกินนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดคือการได้ความสุข ได้ความอิ่มเอมใจ อิ่มเอมเปรมปรีใจ ได้หัวใจที่มันแบบมันชื่นบานอะ การที่เราเห็นคนที่ตามเรามา เขาได้ทั้งสุขภาพที่ดีขึ้น จากที่ป่วยอยู่นอนติดเตียงอยู่นะคะ แล้วลุกขึ้นมาเดินได้ นั่นนู่นนี่ได้นะคะ เป็นคนปกติ อันดับแรกเลย หมวยเชื่อว่าคุณจะต้องมีความ เอ่อ อิ่มอกอิ่มใจได้บุญแน่นอนนะคะ เงินนะคะ คือผลพลอยได้นะคะ เงินคือผลพลอยได้ค่ะ จากการส่งต่ออาชีพนี้นะคะ เป็นอาชีพมหัศจรรย์ที่ เอ่อ มีร้านค้าแล้วไม่ต้องจ้างใครไปช่วย แม่ทีมก็ลงไปช่วยให้ฟรีๆนะคะ ต่างจากร้านค้าทั่วไปมากๆนะคะ ถ้าคุณเปิดร้านทั่วไปเนี่ย คุณต้องเสียเงินจ้างเขาแน่นอน ถ้าคุณไม่จ้างเขา เขาไม่ไปช่วยคุณแน่นอน แต่ถ้าคุณเปิดร้านกับ พี เอส ที มหาลาภนะคะ จะมีคนลงมาปั้นคุณมาช่วยคุณจนกว่าคุณจะได้เงินตามเป้าหมายที่คุณตั้งไว้นะคะ อันนี้คือความสุดยอดความมหัศจรรย์ของอาชีพนี้คืออาชีพบุญนะคะ แบ่งปันไปหาคนที่กำลังมองหาโอกาสดีๆนะคะ ในการสร้างสุขภาพตัวเองให้แข็งแรง สร้างสุขภาพของคนรอบข้าง คนที่คุณรักให้แข็งแรง แล้วก็สร้างเงินสร้างรายได้แก้ปัญหาปากท้อง หมวยเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ น่าจะกำลังเผชิญกับปัญหาปากท้องอย่างแน่นอน เพราะว่าเชื้อโควิดเวฟสามเนี่ยระบาดอย่างน่ากลัวมากนะคะ ระบาดรุนแรงกว่าทุกเวฟที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราเนี่ยจะ มีความฝืดเคืองทางเศรษฐกิจนะคะ ทำมาหากินลำบากขึ้นนะคะ หาเงินหาทองลำบากขึ้น หรือเผลอๆอาจจะโดนปิดโรงงาน หรือว่าปิดกิจการปิดร้านอะไรเพื่อระงับเชื้อก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้การที่เรามีอีกอีกทางเลือกหนึ่งเป็นกระเป๋าสำรองกระเป๋าที่สองที่สามเนี่ยนะคะ คือการทำอาชีพบุญอาชีพเนี้ยนะคะ ไว้มันย่อมปลอดภัยกว่าแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ตัวเองเจอวิกฤตก่อนนะคะ หลายๆคนนะคะที่ พี เอส ที มหาลาภเนี่ยประสบความสำเร็จได้เพราะว่าชีวิตคือเจอวิกฤตมา เจอวิกฤตสาหัสมาแล้วก็ มาพลิกชีวิตเอาที่นี่นะคะแต่ว่าหลายๆคนอีกเช่นกันที่สามารถพลิกชีวิตจากการที่เรามีวิสัยทัศน์ดีๆนะคะไม่ต้องรอวิกฤตค่ะเราใช้วิสัยทัศน์ตรงนี้นะคะมองให้ออกมองให้ออกว่าการมีรายได้มากกว่าหนึ่งช่องทางมันคือความปลอดภัยสูงสุดนะคะ เพราะว่าวันนี้เราไม่รู้ว่ารายได้ทางเดียวของเรานั้นมันจะโดนตัดไปเมื่อไหร่นะคะเพราะว่าสถานการณ์โลกมันยังไม่มั่นคงนะคะเรื่องเชื้อโรคเรื่องการกระจายของเชื้อใหม่เนี่ยเราจะต้องป้องกันไว้นะคะเพื่อส่วนรวมจะต้องปิดกิจการย่อยๆที่มีความสุ่มเสี่ยงลงไปนะคะถ้าเราเป็นหนึ่งหนึ่งในนั้นที่มีความเสี่ยงที่จะโดนปิดกิจการเราควรจะรีบหาช่องทางสำรองไว้นะคะหากระเป๋าเงินสำรองไว้ให้เราเต็มที่นะคะที่มหาลาภแห่งนี้ให้คุณได้ทั้งเรื่องสุขภาพที่จะต้านเชื้ออุบัติใหม่นะคะต้านเชื้ออุบัติใหม่จะต้องมีร่างกายที่แข็งแรงต้านเชื้ออุบัติใหม่จะต้องมีภูมิต้านทานที่แข็งแกร่งนะคะโดยการเสริมด้วยสารสกัดสมุนไพรของเราแล้วก็ การที่เราจะหาเงินหาทองก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งนะคะมีอีกช่องทางหนึ่งในการเข้ามาทำอาชีพมหาลาภด้วยกันรายละเอียดเป็นยังไงถ้ายังไม่เข้าใจทักมาสอบถามหลังไมค์ใน inbox ได้นะคะหรือว่าจะโทรมาก็ได้เพราะว่าหมวยเคยทิ้งเบอร์โทรไว้นะคะตามโพสต์ต่างๆสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับคนที่ต้องการสร้างนะคะคนที่ต้องการสร้างอะไรดีๆให้กับชีวิตตัวเองแล้วก็สร้างอะไรดีๆให้กับสังคมเพื่อที่เราจะได้มีสังคมที่มันน่าอยู่แล้วก็มีความสุขนะคะถ้าคนเราในสังคมเราเนี่ยมีความมีมีเงินทองมีเงินทองเพียงพอกับการใช้จ่ายนะคะปัญหาการขโมยขโจรอะไรก็จะไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ ตื่นรู้แล้วก็ลุกขึ้นมาลงมือทำด้วยกันค่ะทำไม่ได้ทำคนเดียวนะคะมีทีมไปช่วยค่ะมีทีมไปช่วยนะคะสามารถสำเร็จได้เป็นทีมนะคะวันนี้ขอบคุณการติดตามรับชมรับฟังนะคะหนึ่งร้อยท่านวันนี้ แล้วกลับมาพบกันไลฟ์หน้านะคะสำหรับการแบ่งปันเรื่องโอกาสดีๆทั้งสุขภาพแล้วก็การสร้างรายได้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังถ้ามีคำไหนที่กล่าวออกไปแล้วนะคะทำให้ท่านกระทบกระเทือนความรู้สึกหรือว่าไม่พอใจก็กราบขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะหมวยตั้งใจพูดแบบนี้ทุกคำค่ะทุกคำคือความจริงใจที่แบ่งปันไปสู่ทุกๆท่านนะคะทุกคำคือความจริงใจคือความตั้งใจเพื่อที่จะให้ทุกคนได้ตื่นรู้ด้วยกันนะคะถ้าการทำอาชีพเก่าๆของคุณวันนี้อาชีพเดิมของคุณวันนี้นะคะมันยังไม่ตอบโจทย์ทำมาห้าปีสิบปีมันยังไม่รวยนะคะลองมองหาอะไรเพิ่มดูนะคะไม่ต้องทิ้งโอกาสเดิมไม่ต้องทิ้งอาชีพเดิมค่ะเพียงแต่หาอาชีพเสริมเข้ามาทำนะคะอันนี้มันคือ การตัดสินใจเพื่อความมั่นคงในอนาคตนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ใครที่เข้ามาทีหลังนะคะ กลับไปย้อนดูไลฟ์ได้วันนี้ไลฟ์ไว้สองช่วงเพราะว่าแบตหมดนะคะ แบตหมดเราก็เลยมาไลฟ์ต่ออีกแป๊บนึงนะคะ คนที่ยังไม่เข้าใจอะไรสามารถทักมาสอบถามหลังไมค์ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณการติดตามรับชมรับชมรับรับชมรับฟังนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย